ตามสัญญาครับช่วงนี้ที่เรานัดกันสัมภาษณ์กับแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยอีกหนึ่งท่านคุณอิงแพทองธารชินวัตรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยมาพร้อมกับแกนนำพรรคเพื่อไทยทุกคนเลยนะครับที่อยู่บนเวทีแห่งนี้
ะ ใช่ค่ะแกนนำพรรคค่ะ
ไม่ใช่ชื่อเดียวมีหลายชื่อด้วยที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีบนเวทีนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยวันนี้บอกได้หรือยังครับว่าชื่อที่สามคือใครทำไมจะต้องอุบชื่อไว้นานขนาดนี้
อืม
จริงๆ เดี๋ยวจะมีการประชุมบ่ายนี้นะคะ เพื่อจะ final เรื่องชื่อของในทีมกบหแล้วก็ประกาศได้จริงๆ
ครับ
คือพรุ่งนี้ค่ะ อดใจรอไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว บอกแน่ค่ะ ไม่ได้จะอุบไว้
อืม
ทำไมครับทำไมต้องรอประกาศในวันที่ห้าเมษายน
มีประชุมไงคะ ประชุมประชุมพรุ่งนี้วันนี้ก่อนตอนเย็น
เหตุผลคือขั้นตอนของพรรคอย่างเดียวเท่านั้นเหรอ
ไม่ได้เลือกวันที่ ใช่ค่ะ ถ้าต่อมาอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
อืม
ไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องส่งชื่อนี้ปรึกษาใคร
ไม่ต้องค่ะ
คุณอิงครับมาจนถึงวันนี้เนี่ยถ้าเพื่อไทยผมเชื่อว่าจากการทำโพลคนคาดหวังถ้าเพื่อไทยได้ตั้งรัฐบาลก็คงหวังให้คุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีณปีนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงจากคุณอุ๊งอิ๊งคืออะไร
เอ่อขอขอตอบเป็นว่า จะเห็นการเปลี่ยนแปลงโดยพรรคเพื่อไทยอย่างไรดีกว่า
ครับ
นะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยคือทางออกที่ดีที่สุด
ครับ
ของประเทศนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อการแก้ปัญหาหรือการส่งนโยบายต่างๆ ที่เราเคยทำแล้วในอดีตเนี่ยเราทำสำเร็จทุกครั้ง เขาบอกว่านโยบายดีๆใครๆก็พูดได้
ครับ
แต่พูดแล้วทำได้ก็คือพรรคเพื่อไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะสิ่งนี้ได้เห็นแน่นอนนะคะ นโยบายต่างๆที่ออกไป นโยบายแรกเลยที่จะเห็นแน่ๆก็คือ Digital Wallet
ครับ
นะคะ อันนี้ก็คือว่าเราก็จะสำรวจ คนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป เราจะมีเงินจำนวนหนึ่งที่จะใส่กระเป๋าตังค์นี้ให้แต่ว่า
อืม
จะประกาศตัวเลขพรุ่งนี้พร้อมกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นคือพรุ่งนี้เนี่ยมีมีกิจกรรมหลายอย่าง ก็อยากให้ติดตามชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนโยบายตัวแคนดิ
ครับ
ครับ
เดตพรรค แล้วก็การรวมตัวของแกนนำพรรคทั้งหลายนะคะ
งั้นผมถามถึงหลังบ้านครอบครัว คุณอุ๊งอิ๊งใจคุณอุ๊งอิ๊งอยากจะเป็นสสบัญชีรายชื่อด้วยหรือเปล่า แล้วคุณพ่อให้คำแนะนำยังไง คุณพ่อทักท้วงไหมครับ
เอาทีละเรื่องนะคะ
ครับ
เอ่อในตัวเองเรื่องการเป็นบัญชีรายชื่อหรือสสนี่อิงคิดว่าถ้าอยู่ตรงไหนแล้วทำเพื่อประชาชนได้นั่นคือสิ่งสำคัญ เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้กำหนดไว้
ครับ
ว่าจะต้องอยู่ในเอ่อปาร์ตี้ลิสต์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาอยู่ในเกมของระบอบประยุทธ์เนี่ยเราก็ต้อง ตามนั้นนะคะ
แต่การเป็นสสบัญชีรายชื่อไม่น่าจะเป็นเกมของระบอบใคร เป็นกติกา
ใช่ใช่ค่ะเป็นกติกาของธรรมนูญฉบับนี้
ครับ ครับ
นะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะการใกล้ชิดกับประชาชนของพรรคเพื่อไทยในทุกๆตำแหน่งเราใกล้ชิดอยู่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยอิงลงหาเสียงจนกระทั่งแปดเดือน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้แปดเดือนกว่าก็ยังมีซูมมีอะไรหาพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นอิงคิดว่าด้วยศักยภาพร่างกายและตัวของเองเนี่ยอิงทำเต็มที่อยู่แล้วในการใกล้ชิดประชาชนอันนี้โต้เถียงไม่ได้
อืม ครับ
ครับ
นะคะ แต่ว่าในส่วนของคุณพ่อเองถามว่าให้กำลังใจไหมให้แน่นอนค่ะแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นห่วงเยอะ
อืม
ครับ
ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ซึ่งตอนนี้อิงก็เช็คตัวเองกับคุณหมออยู่เรื่อยๆว่าไหวไหมอะไรไหมยังไหวก็ยังเดินหน้าพบพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับ คุณพ่อมีเชียร์ไหมลงสสไปเลย
ครับ
ไม่มีค่ะ เพราะว่าทุกเรื่องเป็นการตัดสินใจของอิงเอง
ครับ
ครับ
นะคะจริงๆ ถ้ารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยจะทราบว่าเอ่อคุณพ่อคอมเมนต์ได้นะคะ
ครับ
แต่เชื่อไม่เชื่ออีกเรื่อง <laughs> เป็นคนดื้อพอสมควร
ช่วงนี้คุณทักษิณหยุดจัดแคร์ทอล์กเนี่ยเป็นเพราะคุณอุ๊งอิ๊งบอกหยุดจัดก่อนหรือแกนนำข้างหลังเป็นคนกระซิบบอกครับ
คิดว่าไงคะ
อยากฟังคำตอบจากคุณอิง
อืมคุณพ่อคิดเองสิคะ
อ่า
คุณพ่อคิดเองว่าเขาอยากจะหยุดตอนนี้ก็ก็ก็เป็นเรื่องของเขา
ครับ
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 ค่ะ
แต่นอกจากการให้กำลังใจให้คำแนะนำเรื่องสสเนี่ยแต่พรรคเพื่อไทยคือพรรคที่น่าจะเป็นตัวตั้งเลยล่ะที่บอกว่าสสนายกเนี่ยควรจะเป็นสสแต่วันนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสองชื่อที่เปิดออกมาของเพื่อไทยเนี่ยไม่มีใครอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ไม่ได้เป็นสสเนี่ยตรงนี้มันย้อนแย้งกันไหมครับ
เมื่อกี้ที่ตอบไป
ครับ
ไม่ย้อนแย้งค่ะเพราะเรารู้ว่าทุกบัญชีรายชื่อของเราเต็มทุกอัน
อืม
เขตสี่ร้อยปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยแคนดิเดตสาม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าพรรคเพื่อไทยเคยเจออะไรมาบ้างถ้าสามแคนดิเดตเนี่ยโดนตัดสิทธิ์สักหนึ่งเราจะไม่มีนายกจากพรรคเพื่อไทยเลย
ครับ
ครับ
ถูกไหมคะอันนี้เราก็คิดว่าทุกตำแหน่งทุกเบอร์ที่เราลงไปเนี่ยเราต้องการจะให้ทุกคนทำเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เราไม่เราไม่ได้อยากจะใช้วิธีเลื่อนขึ้นมา
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แคนดิเดตมีสามเนี่ยแน่นอนค่ะเป็นผลดีที่สุดกับประชาชนแน่นอน
ครับ
ครับแม้ว่าคุณอิงจะบอกว่าที่ผ่านมาลงพื้นที่พบปะประชาชนตลอดแต่การทำหน้าที่สสในสภากับการทำหน้าที่ฝ่ายบริหารเนี่ยมันไม่เหมือนกันความยึดโยงกับประชาชนก็ไม่เหมือนกันมันมันแทนกันได้เหรอฮะที่เราบอกว่าเราลงพื้นที่ตลอดแต่ไม่ได้อยู่ในสภา
ไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะ ค่ะ อิงตั้งใจที่จะทำในฝ่ายของบริหารไม่ได้ทำของในเรื่องนิติบัญญัติเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีความเชี่ยวชาญกว่า
ครับ
ก็ให้เขาทำต่อไปแต่เราก็อยู่ในฝ่ายบริหารที่สามารถ
อืม